สวัสดีครับ FC ช่อง Lungnoi ทุกท่าน วันนี้ก็จะเป็นคลิปเช้านี้มีเรื่องเล่านะครับ EP ที่ 2 เช้าวันนี้ลุงก็มาที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ อันนี้เป็นลู่วิ่ง ในสนามนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวดูละกันนะครับว่า จะบอกว่าตรงนี้เป็นตึกกระทรวงแรงงาน นะครับ ตรงนี้เป็น ตึกประกันสังคมเขตพื้นที่ 3 ที่เราจะเข้ารับการสัมภาษณ์กันนะครับ จะอยู่ที่ชั้นที่ 10 นะครับ เห็นไหมสนามตรงนี้อยู่ติดกระทรวงเลยนะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครจะมาออกกำลังกายนะครับ มาได้นะ สมมติว่าคุณมาล่วงหน้า 1 วันนะครับ แล้วตอนเย็นๆนะครับ คุณมาออกกำลังกายได้นะครับ แต่ตรงสนามตรงนี้ถ้าเป็นตอนเย็นน่าจะไม่สะดวกให้คนทั่วไปเข้าใช้นะครับ คนทั่วไปจะใช้ตรงนี้นะครับ นี่จะเห็นลู่วิ่งอยู่ นะครับ ตรงนี้ลุงก็มาวิ่งนะครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าที่ 3 ละที่กลับมาวิ่งนะครับ ก็วันนี้ได้ 5 กิโลนะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ออกกำลังกาย เพราะว่า คนที่จะไปทำงานอิสราเอลต้องร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เตรียมร่างกายไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าไม่เตรียมร่างกายนะ ท่านอาจ จะ ไปทำงานแล้ว ต้องกลับมานะครับ เพราะว่าหลายท่านน่ะไปแล้วทำงานไม่ไหวนะก็โดนยกเลิกสัญญานะ อันนี้พูดตรงๆนะครับ แล้วรอบนี้นะครับเขาก็เลยมีการทดสอบร่างกายนะครับ ทดสอบครั้งนี้นะครับ มันจะมีการวิดพื้นนะครับจำนวน 20 ครั้ง แล้วก็ ลุกนั่งนะครับ 10 ครั้ง ถ้าใครไม่ผ่านก็โดนตัดสิทธิ์ทันทีนะครับ เช้าวันนี้มีเรื่องคุยทั้งรุ่นที่ 17 18 นะครับ รุ่นที่ 17 ต้องบอกว่า คุณใจเย็นๆนิดนึงนะ มีแนวโน้มที่คุณจะไม่ได้บินในช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับ เพราะว่าในช่วงต้นเดือนเมษา ถ้าเขาจะมีรอบบินเขาต้องประกาศแล้วนะครับ ป่านนี้วันนี้วันที่ 16 มีนา 2568 นะครับ ยังไม่มีการประกาศเลยอ๋อโทษทีครับวันนี้วันเสาร์ที่ 15 มีนานะ พรุ่งนี้วันที่ 16 มีนาใจร้อนนะครับ คือถ้าวันที่ 16 มีนาเนี่ยยังไม่ประกาศนะครับ ก็ไม่น่าจะมีรอบบินในช่วงต้นเดือนเมษาแล้วล่ะ พวกเราเตรียมตัวไม่ทันนั่นเองนะครับ คิดว่านะ แล้ว ถ้าไม่มีรอบบินในช่วงต้นเดือนเมษาจะไปบินช่วงกลางเมษาช่วงสงกรานต์เหรอ ไม่มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ต้องพักนะครับ ทุกคนนะครับ ก็หวังกลับบ้านในช่วงสงกรานต์เนาะดังนั้นนะครับ ไปลุ้นหลังเมษาเลยนะครับไปเล่นน้ำสงกรานต์ให้สบายใจก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไป รอลุ้นประกาศรอบบินนะครับคิดว่าจะประกาศรอบบินในช่วง อาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนานี่แหละเราก็น่าจะรู้นะครับแต่รอบบินคุณจะไปอยู่หลังเมษานะครับ ก็เตรียมตัวกันให้ดีแล้วกันไม่ใช่ว่าไปเมาสำมะเลเทเมานะครับไปโดนจับเมาแล้วขับ สุดท้ายคุณอาจจะไม่ได้ไปนะแล้วก็เตรียมเรื่องเงินไว้ด้วยนะครับมัวแต่เพลินสงกรานต์ใช้เงินเยอะเงินหมดก็ ไม่มีเงินจ่ายก็ไม่ได้ไปนะครับ ส่วนรุ่นที่18นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีแนวโน้มที่จะประกาศคิวสัมภาษณ์ น่าจะหลังวันที่20นะครับ แล้วประกาศมาน่าจะมาสัมภาษณ์ในช่วงต้นเมษา เพราะว่าถ้าคิวบินของรุ่นที่17อยู่ในช่วงปลายเดือนเมษาเนี่ย คิวสัมภาษณ์ก็น่าจะอยู่ช่วงต้นเดือนคือปกติสัมภาษณ์กับ รอบบินเนี่ยเที่ยวบินเนี่ยมันจะไม่ชนกันนะครับหรือว่าชนมันก็จะนิดหน่อยก็คือจะช่วง วันเดียวนะครับประมาณนั้น ถ้ายังไงเนี่ยโอกาสที่มันจะมีอยู่หมายถึงว่าคิวสัมภาษณ์ในช่วงต้นเดือนเมษาค่อนข้างจะสูงนะครับก็เตรียมความพร้อมกันให้ดีแล้วกันนะครับเรื่องเอกสาร ใบตรวจประวัติอาชญากรรมนะครับหนังสือเดินทางพร้อมหรือยังนะครับลุงบอกหลายครั้งแล้วนะ 4-5 พันคิวแรกนะครับเตรียมให้พร้อมนะครับ แล้วก็ร่างกายวิดพื้นนะครับซิทอัพได้ไหมนะครับถ้าไม่ได้ก็ไม่ผ่านนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับรุ่นที่ 17 18 นะครับ เช้านี้ก็มีเรื่องคุยประมาณนี้นะครับลุงเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านหวังว่าทุกท่านจะได้บินไปทำงานที่อิสราเอลอย่างที่ตั้งใจหวังไว้นะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ